สวัสดีค่ะ ดาวจากเว็บไซต์ เดคูพาจ ดอท คอม นะคะ เป็นโดเมนเนมภาษาไทยนะคะ พิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ดี ค อู คู พอ อา จ พะ แล้วก็ .com ค่ะ หรือ search คำว่า เดคูพาจ ดอท คอม นะคะ ก็จะสามารถที่จะเจอเว็บไซต์ของเราได้นะคะ ช่องทางนะคะก็จะมีเว็บไซต์ แล้วก็จะมีเพจนะคะ สามารถที่จะเข้าไปดูสินค้าได้ในเว็บไซต์ สั่งซื้อผ่านเว็บไซต์ได้เลย หรือจะ Copy ชื่อสินค้าแล้วทักแชทมาหาดาวนะคะ ได้ที่ เพจ ใน Facebook นะคะ ก็คือ Facebook slash i decoupage เป็นภาษาอังกฤษนะคะ หรือเพียงแค่ search คำว่า เดคูพาจ ดอท คอม นะคะ ใน Facebook ก็จะขึ้นมานะคะ วันนี้นะคะดาวก็จะมานำเสนอวิธีการทำ เดคูพาจบนกระถางต้นไม้นะคะ ตอนนี้นะคะ ใครๆก็ ปลูกต้นไม้กันใช่ไหมคะ ฮิตกันมากเลย ทีนี้เราก็อยากที่จะมี กระถางสวยๆเอาไว้ใช้ใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็สามารถที่จะเนรมิตกระถางดินนะคะ นี่นะคะ ราคาเพียง ยี่สิบห้า บาทนะคะ ดูนี่ ราคา ยี่สิบห้า บาทซื้อที่ร้านต้นไม้ได้นะคะ ก็ สามารถนำมาเนรมิตให้เป็นกระถางที่สวยงามได้ แล้ววันนี้นะคะ ดาวจะมีเทคนิคพิเศษอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือดาวจะมานำเสนอนะคะ การทำเทคนิคนะคะ เป็นใช้เทคนิคสีแตกนะคะ โดยเราจะใช้นี่ค่ะ น้ำยา Crack Medium นะคะ Crack Medium นะคะ ของเราเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างลายแตกได้นะคะ จะเป็นลูกเล่นของการที่จะทำ ทำสีให้สวยงามนะคะ สามารถทำบน วัสดุต่างๆได้เลยนะคะ แต่ส่วนมากเนี่ยที่จะทำแล้วสวยเห็นชัดก็จะเป็นพวกกระถาง พวก ผิวเรียบๆ หรือว่าเป็นเป็นพวกงานไม้นี่จะสวยมากเลยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำนะคะ อุปกรณ์ ก่อนนะคะ ก็จะมีกระถางต้นไม้นะคะ กระถางดินเผา จะเป็นพื้นผิวอะไรก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็น เซรามิกนี่เรายังไม่เคยลองนะคะว่า เซรามิกเนี่ยมันไม่น่าที่จะมาติด ทาแคร็กไม่น่าติดเพราะว่าพื้นผิวเรียบนะคะ แต่ถ้าเป็น กระถางดินเผานี่สามารถใช้ได้นะคะ หรือว่าพื้นผิวที่เป็นด้านๆเป็นไม้ก็ได้เช่นกันนะคะ ที่จะใช้ก็จะมี crack crackle Medium นะคะ เป็นตัวทำให้แตก แล้วเราก็จะมีสีขาวนะคะ แล้วก็จะเป็นสีสีที่จะทำทาเป็นตัว พื้นล่างทาเป็นชั้นที่หนึ่งเนี่ยนะคะ เพื่อเป็นเป็นเป็นรอยแตกเนี่ยนะคะ เราจะใช้เป็นสีอะคริลิก ซึ่งจริงๆแล้วที่ร้านเราจะไม่ได้ขายนะคะ ก็สามารถที่จะซื้อตัวนี้ได้นะคะ เป็นสีอะคริลิกนะคะ ได้ที่ บี ทู เอส นะคะ หรือร้านค้าทั่วไปของเราจะมีเป็นสีอะคริลิกสีขาว ซึ่งนำมาผสมเจือจาง ตัวนี้จะเป็นสีที่เข้มข้นนะคะ มีความยืดหยุ่นสูงนะคะ จะเหมาะกับพวกงานประดิษฐ์โดยเฉพาะค่ะ ตัวต่อไปจะเป็นกาว เดคูพาจสูตรหนึ่งนะคะ กาวเดคูพาจสูตรหนึ่งจะใช้สำหรับ พวกพื้นผิวธรรมดานะคะ ไม่มันนะคะ เพราะเราจะมีพื้นผิวมัน ก็จะเป็นพวกหนัง พี วี ซี พวกนี้จะเป็นใช้เป็นกาว พี วี ซี นะคะ แล้วก็ตัวเคลือบนะคะอะคริลิกวานิชมันของเราจะเป็นแบบ high gloss นะคะ ก่อนใช้เราต้องเขย่าก่อนนะคะ ทาเพียงแค่สองรอบก็เงาแวบแล้วค่ะนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมีแปรงค่ะ อันนี้แปรงตัวนี้นะคะ แข็งๆแบบนี้เราจะใช้ทา ทาเป็น ทาสีได้ ทากาวได้นะคะ แล้วก็อันนี้ขนนุ่มนะคะ ขนกระต่ายจะใช้สำหรับทาแครกเกอร์ หรือว่าใช้ทาวานิชมันทุกครั้งนะคะ ที่ใช้เสร็จแล้ว เราจะต้องนำมาแช่ในน้ำนะคะ นี่ค่ะ เป็นกระบอกน้ำแช่เอาไว้นะคะ เพื่อไม่ให้เอ่อ ถ้าเราวางทิ้งเอาไว้นะคะ ขนจะแข็งและเราก็จะต้องทิ้งเสียของเปล่าๆนะคะ วิธีการใช้นะคะ เราก็ แค่แช่แล้วก็บีบน้ำนะคะ ให้น้ำยาให้ตัวของน้ำยาเนี่ยมันออกไป แต่ถ้าหลังจากที่เราเลิกใช้แล้ว เราสามารถที่จะใช้น้ำยาล้างจานน่ะนะคะ สามารถที่จะมาฟอกให้น้ำยาหลุดนะคะ แล้วก็บีบ แล้วก็ตากแห้ง แล้วก็ใช้เก็บไว้ใช้ได้นะคะ อันที่สำคัญก็คือนี่ค่ะ กระดาษแนปกินนะคะ นำเข้าของดาวส่วนใหญ่เลยจะนำเข้ามาจากเยอรมันนะคะ ก็จะมีคุณสมบัติที่เหนียวสีสดคงทนผ่านเป็นสิบสิบปี ชิ้นงานนี่แบบเหมือนทำวันแรกเลยจริงๆนะคะ ยังไงก็ ลองไปดูใน คลิปอันก่อนๆนะคะ ที่ดาวเคยทำเอาไว้นะคะ ในผลงานที่เคยทำเมื่อสิบปีที่แล้วนะคะ และอันนี้ค่ะจะเป็นฟองน้ำนะคะ เราสามารถตัดให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามที่เราต้องการได้นะคะ ทีนี้เรามา ลงสีเลยแล้วกันนะคะ เราก็จะทำง่ายๆมาก ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือจะทาอย่างนี้นะคะ บีบไปเลยก็ได้ค่ะอย่างนี้ค่ะ แล้วใช้แปรงทาให้ทั่วนะคะ ใช้แปรงทาให้ทั่วนะคะ เดี๋ยวดาวทาเสร็จแล้วนะคะ แล้วแห้งแล้ว ดาวจะเอามาให้ชมนะคะว่าก่อนที่เราจะมาทาแครกเกอร์นะคะ จะมาโชว์ในขั้นตอนการทาแครกเกอร์ต่อไปนะคะ ตอนนี้นะคะกระถางเราก็ทาสีแห้งแล้วนะคะ ตรงนี้ทานิดหน่อยก็พอ เพราะว่าเดี๋ยวเราใส่ดินมันก็จะไม่เห็นแล้วนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็จะใช้น้ำยา Crackle Medium นะคะ ตัวนี้บางล็อตจะเป็นสีใสนะคะ บางล็อตจะเป็นสีขาวขุ่นก็จะมีคุณสมบัตินะคะ เหมือนกันนะคะ เราก็นำมาบีบใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็ใช้แปรงวานิชนะคะ หรือจะใช้พู่กันใช้อะไรก็ได้นะคะ ทีนี้การทา การทาเนี่ย อืม มันก็จะมีผลในการแตกด้วยนะคะ ถ้าเผื่อเราทาแนวนอนนะคะ มันก็จะแตกออกไปทางแนวนอนนะคะ ทาแนวตั้ง มันก็จะออกไปทางแนวตั้งนะคะ เรามาทาเป็นแนวนอนดีกว่าเนาะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวลองดูผลลัพธ์นะคะ นี่ค่ะ ทีนี้ดาวว่าจะคิดว่าจะทาลายแตกแค่ตรงนี้ขอบจะปล่อยให้เป็นสีแดงนะคะ ก็จะทาแค่นี้ นี่จะทาแค่นี้ ใส่น้อยไปนิดนึงนี่นะคะ ทาเลย ถ้าเพื่อนๆจะให้ขอบมีรอยแตกก็ทาไปด้วย แต่เราว่าเราอยากจะให้เป็นสีแดงนะคะ ในกล้องที่ออกเป็นสีส้มเนาะ แต่จริงๆแล้วจะเป็นสีแดงอมชมพูนิดๆ ตัวสีที่เราจะ ให้เป็นรอยแตกนะคะ จะส่วนใหญ่จะเป็นสีเข้มนะคะ แล้วก็สีที่เราจะทา ทับอีกชั้นนะคะ จะเป็นสีอ่อนนะคะ อย่างตัวอย่างอันนี้นะคะ เราก็จะทาสีขาวทับค่ะ ทาไปเลย อุ้ย เทออกมาแล้วเหลือ งั้นทาให้ทั่วๆ นะคะ นี่ เดี๋ยวตรงก้นเนี่ยจะลอง ทา ทาไปทามา เดี๋ยวดูนะคะว่าลายมันจะออกเป็นยังไง นี่ค่ะ แล้วก็ ปล่อย ให้แห้งนะคะ ให้เห็นชัดๆเลยนะคะ เป็นรอยเห็นไหมคะ รอย รอยให้มันแตก ให้มันเห็นว่าเราเป็นรอยตามแนวนอนนี่ เราจะดูว่ามันแตกไปทางไหนนะคะ ค่ะ ปล่อยให้แห้งแล้วเดี๋ยวเรามาทาสีทับกันค่ะ ตอนนี้นะคะ สี ที่เราทาขั้นที่หนึ่งนะคะ ก็แห้งแล้ว แล้วก็ได้ทา เอ่อ Crackle Medium นะคะ เอ่อ น้ำยาแตกไปเรียบร้อยแล้วจนแห้งนะคะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูเราจะลงสีขาวกันค่ะ สีขาวที่เราทา ทาค่อนข้างหนาหน่อยนะคะ นี่ค่ะ สีอะคริลิกของเรานะคะ เป็นสีที่มีความยืดหยุ่นสูง มีความเข้มข้นมาก ไม่ต้องเติมน้ำนะคะ นี่ แล้วก็ใช้แปรงค่ะ ลองดูนะคะ จุ่มหนาๆหน่อยนะคะ จะเกิดความแตกต่าง ถ้าจุ่มบางหรือผสมน้ำเจือจางไป มันจะไม่เกิดความแตกต่างนะคะ นี่ค่ะ เราก็ทา ทีนี้เราจะเว้นขอบเอาไว้นะคะ นี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ ทาให้ทั่วเลย จะเริ่มเห็นรอยแตกแล้วนะคะ จะเริ่มมีรอยแตกแล้ว มันเหลือนะคะ ขอทาก้นด้วย ก้นนี้รู้สึกไม่แน่ใจว่าได้ทาน้ำยาหรือเปล่า น่าจะทา ทาก้นไปด้วยละกันนะ มันเหลือ เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวจะให้ดูว่าเริ่ม เห็นไหมคะ เริ่มมีรอยแตกเนาะ เริ่มมีรอยแตก ขึ้นมานะคะ เริ่มมีรอยแตกแล้วนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดู หลายๆรอบ นี่ เห็นไหมคะ เริ่มจะมีรอยแตกแล้ว เดี๋ยวยังไงนะคะ มีรอยแตกชัดๆ กว่านี้แล้วจะให้ชมใหม่นี่นะคะ นี่ค่ะ ลายแตก เห็นไหมคะ แล้วก็ ลายแตกเริ่ม เริ่มมาแล้ว นะคะ เดี๋ยวมันก็จะ แตกไปเรื่อยๆนะคะ น่ารักเชียว อันนี้ก้น เริ่มจะแตกแล้ว เดี๋ยวรอดูตอนมันแห้งนะคะ แล้วเราจะมาติดลายกันจ้า ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ แห้งสนิทแล้วนะคะ มาดูรอยแตกกันค่ะ นี่ เห็นไหมคะ สวยงามค่ะ เก๋ๆนะ นี่ แตกลายแตกจะเป็นแนวนอนนะคะ เพราะว่าแตกไปตามรอยของ น้ำยาที่เราทา เห็นไหมคะ แตกไปทางแนวนอน แนวนอนไปทางนี้ นี่ แตกละเอียดดีนะคะ สวยงามมากเลย ทีนี้ ถึงขั้นตอนการ แปะ แนปกินกันแล้วนะคะ นี่ค่ะแนปกินนะคะ แนปกินของเรานะคะ ร้านเราจะเป็นแนปกินนำเข้าโดยตรงจากประเทศเยอรมันเลยค่ะ เพราะว่า แนปกินของเยอรมันจะเป็นแนปกินที่มีคุณภาพดีนะคะ สีสันสดสวยผ่านมาเป็นสิบปีนะคะ สีสันก็ยังสดสวยแล้วก็เหนียวนะคะ ไม่ขาดยุ่ยง่ายเวลาเราแปะนะคะ นี่ค่ะ นี่คะ ค่ะทีนี้เรามา ฉีกนะคะ เราจะใช้การฉีกหรือใช้การตัดก็ได้นะคะ ถ้าฉีกเนี่ยเวลาแปะมันก็จะกลืนหายเข้าไป ใน ในพื้นผิว วัสดุที่เราแปะเลยนะคะ ขอบมันจะไม่แข็งค่ะ แต่บางทีนะคะแบบว่าโห จะแปะลายเยอะๆ มันเหนื่อยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถที่จะใช้การ ฉีกได้นะคะ เดี๋ยวเราจะ สาธิตให้ดูนะคะ วิธีการ ทำนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ ฉีกมาแล้วนะคะ เรียบร้อย ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าเราจะตัด สมมุติว่าเราจะตัดนะคะ ตัดเนี่ยเราก็สามารถที่จะติด ชิด กับลายได้นะคะ ให้มี พื้นที่ของกระดาษ น้อยที่สุดนะคะ ถ้าใครขยันเนี่ยนะคะ สามารถเซาะลายได้เลยนะคะ เราก็ตัดออกมาก่อนนะคะ นี่ ถ้ากรรไกรเราใช้กรรไกรเล็กๆนะคะ กรรไกรงานฝีมือก็อาจจะสามารถที่จะตัดได้ ละเอียดหน่อยนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วกรรไกรธรรมดา ก็ได้นะคะ นี่ เห็นไหมคะ เราก็จะตัด ได้ ชิดกว่านะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็จะต้องมานั่งฉีก ซึ่งบางทีมันอาจจะ ขาดนะคะ แต่ว่าเวลากดเนี่ยมันก็จะไม่เห็นลายกระดาษเราเลือกที่เป็นพื้นขาวๆนะคะ มันก็จะแปะแล้วมันก็จะ หายกลืนไปกับ พื้นผิวที่เราทำนะคะ คือเราอะ สามารถที่จะฝึก สมาธิได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้นะคะก็มาดูนะคะ เราจะแปะอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นะคะ ให้ไปทั่วๆนะคะ ทีนี้กาวที่เราจะใช้จะเป็นกาวสูตรหนึ่งนะคะ เป็นกาวที่ใช้สำหรับงานทั่วไปงาน งานสาน ผิวที่มันเป็นพื้นผิวธรรมชาตินะคะ ที่ไม่มีความเงานะคะ ก็จะใช้เป็นกาวสูตรหนึ่งนะคะ แต่ส่วนที่กาว พี วี ซี จะใช้เป็นพวกพลาสติกสานนะคะ งานพลาสติก หรือว่าเป็นกระเป๋าหนัง พี วี ซี นะคะ หรือว่าพื้นผิวทุกอย่างที่มีความมันจะใช้กาว พี วี ซี เพราะว่าจะสามารถที่จะยึดเกาะได้ดีนะคะ นี้ก็ใช้แปรง ทากาวนะคะ จุ่มใช้ปลาย ใช้แค่ปลายๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มาวาง เราก็กะนะคะ เราจะแปะตรงกลาง นะคะ เราก็กะเอา ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ลองอันนี้นะคะ ทีนี้กระดาษจะมีสาม ชั้นนะคะ เราต้องลอกสองชั้นออก นี่คือชั้นแรกนะคะ แล้วก็เอาอีกชั้นหนึ่งออก ซึ่งอีกชั้นหนึ่งเนี่ยบางบางยี่ห้อบางลายก็อาจจะเอาออกยากนิดนึงนะคะ นี่ ดึงออกแล้ว การแปะ การแปะแบบสดๆนะคะ ก็คือทากาวแล้วก็แปะเลยจะเหมาะกับการที่เราใช้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ นะคะ วางตรงกลาง เอามือกดนะคะ แล้วก็ใช้ ใช้ฟองน้ำกด แล้วมันก็ แนบไปแล้ว เห็นไหมคะ นี่เรียบร้อยค่ะ เห็นไหม คือ ถ้าเผื่อว่าอีกเทคนิคนึงคือทากาวให้เสร็จนะคะ ทากาวทั่ว ทั่วชิ้นงานนะคะ แล้วก็ปล่อยให้แห้ง จากนั้นเราก็แปะ แปะโดยใช้ฟองน้ำชุบน้ำเพื่อเอาน้ำเนี่ย กดลงไปเพื่อดึงเอากาวขึ้นมา อันนั้นจะเป็นเหมาะกับ การทำที่เป็นการแปะลายชิ้นใหญ่ๆ ที่เราไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้ได้ง่ายนะคะ เรามาแปะชิ้นที่สองกันนะคะ แล้วก็ทาเหมือนเดิม แล้วก็แกะ อันนี้หลุดไปแล้วนะคะ สองชิ้น แปะเหมือนเดิมจ้ะ นี่ วางไว้ตรงกลาง ใช้ฟองน้ำค่อยๆกด นี่ เห็นไหมคะ ก็จะเห็นจริงๆแล้วจะเห็นขอบนิดๆนะคะ ถ้าเป็นการตัดแต่ว่าเราไม่ซีเรียสอะค่ะ ลองอีกชิ้นหนึ่งไหมคะ สนุกจัง <laughs> หยุดไม่ได้ เราไม่ต้องทาให้หนานะคะ ทาหนาเราก็จะย่นแล้วก็แห้งช้าด้วย เห็นไหมคะ นี่เราไปแล้วสองชั้น นี่คือชั้นบนชั้นที่สาม แปะวางเหมือนเดิม ใช้ฟองน้ำกดค่ะ เป็นฟองน้ำแห้งนะคะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะให้ครบ ทั้ง รอบๆกระถางเสร็จแล้วแห้งแล้วเราจะมา ทาวานิชให้ดูค่ะ มาค่ะ มาดูกันนะคะว่าผลงานที่เราแปะลายเรียบร้อยแล้ว สวยไหมคะนี่ ดูสิลายแตกนะ สวยๆ นี่ดูก้น ก้นนี่เราทาน้ำยาแบบวงกลมมันก็จะออกเป็นกลมๆ เห็นไหมคะ น่ารักมาก แล้วก็แปะลาย เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เรามาทาวานิชมันนะคะ เป็นการเคลือบเงานะคะ กันไม่ให้ กระดาษเนี่ยลอกออกมาด้วยนะคะ แล้วก็ปกป้องนะคะ ไม่ให้สีซีดง่ายกันน้ำได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถที่จะเอาไป อยู่ข้างนอกอาคารนะคะ ก็คือสามารถที่จะลดน้ำได้ แต่ว่าถ้าโดนน้ำเนี่ยเราก็ เอาผ้านะคะ เช็ดนะคะ ก็จะปกป้องได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นนะคะ ถ้าอยากที่จะให้โดนน้ำได้ยิ่งขึ้นนะคะ ควรที่จะใช้น้ำยาตัวหนึ่งที่ชื่อว่า All Purpose Sealer ค่ะ ตัวนั้นจะ สามารถที่จะกันน้ำได้ดีนะคะ ตัวเคลือบจะเคลือบได้หนา แล้วก็แต่ตัวน้ำยานั้นจะมีราคาที่ค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เอาไว้ ปลูกต้นไม้ที่อยู่ในร่มจะดีกว่านะคะ นี่ค่ะ ก็ก่อนใช้นะคะ วานิชมันของเราเป็นสูตร High Gloss คือเข้มข้นนะคะ สามารถทาแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็ เอ่อ เคลือบเงาได้ดีนะคะ เขย่าก่อนใช้นะคะ แล้วก็บีบมา นิดหน่อยก่อนนะคะ ไม่ต้องบีบเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเหลือแล้วอ่ะ มันจะเททิ้งก็จะเสียดายนะคะ แล้วก็ใช้แปรง ขนกระต่ายเหมือนเดิมค่ะ ใช้จุ่มแค่เพียงแค่ปลาย ปลายแปรงนะคะ แล้วก็ทา ทาไปในทางเดียวกันค่ะ จะทาลง ทาขึ้นก็ได้ นะคะ นี่เราทา เคลือบ ตรงส่วนของสีด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่าจะได้ช่วยให้ ปกป้องให้สีนั้นยังสีสวยนะคะ ไม่เหลือง นี่ เราบีบใช้นิดเดียวนะคะ ก็ เอ่อ ก็ทาได้ ทั่วทั้ง กระถางแล้วค่ะ น้ำยาขวดหนึ่งนี่เราใช้ได้นานนะคะ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะรอให้แห้งนะคะ แล้วก็เท แอบทาทับนะคะ อีกครั้งหนึ่ง ก็คือสองครั้งนะคะ ก็จะใช้ได้แต่ละครั้งเนี่ยที่เราเอ่อทานะคะ ก็ให้ อีก ให้รอบ รอบแรกเนี่ยนะคะ ให้แห้งสนิทก่อน จากนั้นจึงทารอบที่สอง หรือรอบที่สาม รอบต่อไปนะคะ แต่ละรอบจะต้องแห้ง เพราะว่าเมื่อเอ่อเวลา น้ำยามันยังไม่แห้งแล้วเราทาทับไป มันจะทำให้ วานิชของเราเนี่ย เอ่อ ไม่เงา แวววาวนะคะ แล้วระหว่างที่เรารอที่จะทารอบต่อไป เราต้องเอ่อแช่ แช่เอาแปรงนี้แช่ในน้ำด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้แปรงแข็งค่ะ เดี๋ยวมาดูตอน เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ กระถางที่เราเคลือบวานิชแล้วนะคะ สองรอบก็จะเงาวุ้งวิ้งแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ พร้อมที่จะนำไปปลูกต้นไม้แล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ดาวด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ และก็อย่าลืมเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เดคูพาจ ดอท คอม และก็เพจนะคะ search คำว่า เดคูพาจ ดอท คอม ก็จะเจอ สามารถจะติดต่อสอบถามทักแชทเข้ามาใน inbox ได้นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์ก็ได้นะคะ dao dot dao ค่ะ ใน ไลน์นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ